สวัสดีค่ะ นี่เป็น หน้าหนาวของสวีเดนค่ะ นี่แม่น้ำ เป็นน้ำแข็งไปเบิดเลย ก็ ย่างข้ามคลองได้ค่ะ แม่น้ำเป็นน้ำแข็ง คนจากฝั่งนี้ก็ย่างไปฝั่งพุ้นได้ ขับรถข้ามก็ได้ นี่แหละค่ะที่เขา ได้เจาะหิมะ เจาะน้ำแข็งตกปลากัน เพราะว่าแม่น้ำมันเป็นน้ำแข็ง เขาขี่จักรยานข้ามคลอง นี่เดือน มีนาแล้วค่ะ เดือนมีนาแล้ว ก็ยังบ่ทันได้ละลายเลย ตรงนี้หน้าร้อนก็สิเป็นหม้องจอดเรือ ส่วนตอนนี้ก็เป็นน้ำแข็ง เป็นน้ำแข็งไปเบิดเลย บ่แปลกที่เราสิเห็น คนย่างอยู่ทั่วไปค่ะ เพราะว่าคนสวีเดนนี่มักออกกำลังกาย ย่าง ขี่จักรยาน เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ เรื่องปกติเลย นี่เขาก็ ย่างข้ามคลอง คลองน้ำมันสิเป็นน้ำแข็ง ก็ สงสัยสิกลับมาจากเฮ็ดงานนะคะ เพราะว่า ตอนนี้เป็นเวลาเลิกงานละ 4 โมงแลง ฝั่งนู้นก็สิมี บ้าน มีอพาร์ตเมนต์ บรรยากาศโดยรวมค่ะ ต้นไม้ก็กำลังผลิใบ กำลังแตกยอดอ่อน ประมาณปลายเดือนเมษาพฤษภานี่ก็แตกยอดแล้วค่ะ ตอนนี้บ่มีใบ